ตอนนี้พี่ฉายครับ น่าพี่ฉายขับรถแล้วครับพี่ฉาย
ขับอะไรไม่ได้ขับเนี่ย
ขับแล้วไม่ขับแล้วครับพุ่งแล้วพุ่งแล้ว พุ่งแล้วพุ่งแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่ฉายเรา เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เฮ้ยเลี้ยวกลับ เฮ้ยไปไหน อยู่ไปไหนอยู่ ไปไหนมึงงั้น พี่ฉายเลี้ยวรถไม่เป็นเนี่ย เฮ้ยพี่ฉายเลี้ยวรถไม่เป็นอ่ะ พี่ฉายเลี้ยวรถไม่เป็นเร็วนะ เอาพี่ฉายเลี้ยวรถไม่เป็นแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุด พี่ฉายครับเป็นไรครับพี่ฉาย พี่ฉายเราเลี้ยวรถไม่เป็นเหลือเชื่อจริงๆเฮ้ยเปลี่ยนเกียร์ไม่เป็นเปลี่ยนเกียร์ไม่เป็น ฉายสแตนอยู่ ฉายสแตน ฉายสแตน